Concept N ขอนำเสนอ เครื่องพ่นยาแบตเตอรี่ BSP 767 สีแดงขนาด 25 ลิตร และสีเขียวขนาด 20 ลิตร ขนาดแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 10 แอมป์ ขนาดปั๊ม 4 ลิตร 8.1 บาร์ หัวพ่น 3 แบบตามวัตถุประสงค์การใช้งาน วิธีการใช้งานและแก้ปัญหาเบื้องต้น เครื่องพ่นยา 767 แบตเตอรี่ การชาร์จ ถ้าชาร์จไฟเข้า ไฟจะเป็นสีแดง และเมื่อชาร์จไฟเต็มแล้ว ไฟสีแดงจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ในกรณีที่ปั๊มทำงาน แต่น้ำไม่ออก ให้ดึงจุกสีขาวออก และใช้สายยางฉีดน้ำอัดที่รู จนกว่าน้ำจะออกอีกทาง การประกอบนำสายพ่นยาด้านหัวทองเหลืองต่อกับตัวเครื่องนำอีกด้านต่อเข้ากับด้ามฉีด นำโอริงแบบแบนใส่ที่ปลายด้ามฉีด เพื่อป้องกันน้ำรั่ว และใส่หัวฉีดตามการใช้งาน หมุนทุกส่วนให้แน่น การใส่สายสะพายตามวิดีโอเลยครับ แค่นี้ก็สามารถฉีดพ่นได้ตามปกติแล้วครับ Concept N ไม่ดีไม่ขาย